สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นจีนจ้าแนวทางของวันศุกร์วันที่สิบเจ็ดจ้าเดือนสิบเดือนตุลาสองห้าหกแปดจ้า สำหรับผลหุ้นจีนของวันที่สิบหกจ้าวันพฤหัสแนวทางของเฮาจะรอบเช้าให้เด่นหกกับห้า ผลของรอบเช้าจากเก้าศูนย์ศูนย์สองห้าโอ้โหบนมาเบิ้ลเนาะ สำหรับล่างนี่มาสองหาสำหรับสองหาแนวทางของเฮาได้ตัวกับหาสองอย่าว่าสีเน้นหาสองอยู่ตัวเก่าบ่ได้เน้นวันที่สิบหามาสองหามื้อนี้ก็มาสองหาตัวเก่ามากอยู่ตัวเก่าแต่บ่ได้เน้นโอ้โหเน้นผิดตัว แต่ก็ถือว่าโอเคเนาะฝากจะมาตัวเก่ามาแล้วมาได้อีกเนาะจะแนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นเก้ากับแปดผลของรอบบ่ายจะหกสี่หนึ่งสามสี่รอบบ่ายนี่สี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ สี่หนึ่งสามสี่โอ้โหบ่มีอย่างเลยเนาะ สำหรับแนวทาง หุ้นจีนของวันที่สิบหกมารอบเช้าจะสำหรับวันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ฝากตามโตละกันจ้า แป๊บหนึ่งเด้อจะหาปากกาก่อนบัดนี้ ปากกาเสียไปใส่ระบบ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนอกจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีทางแนวทางหุ้นนี่คืออีเนาะหุ้นจีนจะหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจะฝากด้วยละกันเนาะ ตามต่อจากสำหรับหุ้นจีนรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นหาและหกวิ่งลูดจ้ะ อาหาและสี่วิ่งลูด จับคู่เด่นหา ศูนย์ ห้า เก้า ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสามสำหรับเด่นสี่จ้า ศูนย์ สี่หก สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้ารอบบ่ายให้เด่น เอาคำนวณแนวทางแนวใดนี่รอบบ่ายคือยังบ่ทันได้จับคู่อยู่โอ้ย เจ้าของหลายแป๊บหนึ่งเด้อจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่จ้ารอบบ่ายพันลืมจับคู่โอ้ย เจ้าของหลาย ตามกันต่อจ้าสำหรับแนวทางรอบบ่ายให้เด่น เจ็ดกับหกจ้า จับคู่เด่นเจ็ดรอบบ่าย เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดห้าสำหรับเด่นหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกสาม หกสอง ตัวประกบคู่มือนี่กระจายอยู่ตัวนี้ สำหรับตัวเน้นจ้า หุ้นจีนรอบบ่ายเน้นหกสี่หกศูนย์ เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดสี่เจ็ดสามสำหรับรอบเช้าจะเด่นสี่เน้นสี่ศูนย์กับสี่ห้า เด่นหารอบเช้าจะเน้นหาเก้าแล้วก็หาศูนย์จ้า มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายเนาะสำหรับแนวทางสายหุ้นของเฮาจะหุ้นจีนหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งเนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เนาะจ้ะถ้าแนวทางออกผลก็ลงให้ตามปกติจะถ้าแนวทางบ่ออกผลก็อาจสิบ่ได้ลงให้จ้ะ ถ้าบ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รออย่างเดียวนะจ๊ะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจะลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แล้วกันจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจะมีตัวมักตัวชอบจัง ตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า